เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธันย์ปวัฒน์ ภูริวัฒนเมธา นายอำเภอพบพระ เป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีปีใหม่จีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานวัฒนธรรมโรงเรียนจีน หมู่ที่ ห้า ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายอาตี๋ยอลือ
กระผม
ผู้ใหญ่บ้านร่มเกล้าสหมิตร
ในนามตัวแทนคณะกรรมการ
กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในนามตัวแทนของคณะกรรมการจัดงาน
จัดงาน คณะผู้บริหาร สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์กำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบพระคุณ และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานโครงการประเพณีปีใหม่ตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เนื่องจากหมู่บ้านร่มเกล้าสหมิตรหมู่ห้าได้มีคนไทยเชื้อสายจีนมาอาศัยอยู่เป็นระยะเวลายาวนานแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม การดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้น จึงได้มีการจัด โครงการประเพณีปีใหม่ตรุษจีนเพื่อให้เด็กและเยาวชนประชาชนเล็งเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามเผยแพร่ให้บุคคลทั่วไปได้เรียนรู้ และนำไปสู่การอยู่ร่วมกันท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้อย่างสงบสันติและมีความสุข
ส่วนราชการระดับอำเภอ
จากนั้น นายธันปวัฒน์
มาหลายท่านเลยนะครับ
ภูริวัฒน
ท่านรอง
เมธา
ก็ที่มาเยี่ยมเราก็มานะครับท่านรอง
นายอำเภอพบพระ ได้กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่และกล่าวเปิดงาน
เกษตร ท่านหัวหน้าอุทยานเราก็มานะครับวันนี้ก็มีท่านกำนันนะครับ คณะกรรมการหลายคนมาเยี่ยมมาดูมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ วันนี้นายอำเภอพบพระนะครับรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับได้มาเปิดงานประเพณีปีใหม่จีนนะครับหรือที่เรียกว่าตรุษจีนประจำปี สองห้าหกเจ็ด และในช่วงปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ตรุษจีนนี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จวัตถุประสงค์ตามที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้าน นำเสนอแล้วก็ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราจัดงานในวันนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการประเพณีปีใหม่จีนประจำปี สองห้าหกเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ในวันนี้มีส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน
โรงเรียนบ้านร่มเกล้าสองครับผม
啊，现在我们第一场表演是龙年半龙告怂。啊，รับอังเปาเลยค่ะค่ะถ่ายรูปด้วยกันนะคะ 其实我们在这边拍照的，我们可以往后退一点，因为我们后边的人看不到。
อ่าเดี๋ยวแขกดูไม่เห็นนะครับ